มันใจสองคู่นี่ล่ะเจ้าสิออกคู่ใด
แต่ว่าพ่อก่อนพ่อสิไปพ่อน่ะฝันเห็นผู้เฒ่า
ตอนนี้ผู้เฒ่าเพิ่นมา
ผู้เฒ่าก็มีเก้า
ฝันเห็น
อืม
ครับผมพี่หวานครับ
ผู้ชาย สูงบักใหญ่สีดำอุ้ยสูง
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักเอาโล Channel นะครับผมวิสุภพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอห้วยทับทันนะครับผม วันนี้นะครับเรามาตามนะครับผมความฝันของ นะครับ พ่อล้ำนะครับผมหรือว่า แม่สวยนะครับผมหรือว่ายายสวยนะครับผมคนฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมครับที่ท่านได้มีการสื่อสารนะครับผมกับวิญญาณนะครับผมตามที่ผมได้ตามคลิปก็คือเชือกผูกคอนะครับผมแล้วก็มีศาลตั้งอยู่ที่หน้าบ้านนะครับผมเป็นศาลที่ ขึ้นมาเพื่อให้โชคให้ลาภนะครับผมท่านผู้ชมครับก็วันนี้แนวทางโค้งสุดท้ายนะครับผมของงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับผมวันนี้ตามความฝันของพ่อล้ำแล้วก็ยายสวยนะครับผม FC อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมงวดนี้บอกว่า ฝันดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับผมใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป สอบถามเรื่องของเชือกผูกคอด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมพ่อทำพิธียังไงนะครับผมซึ่งงวดที่แล้วผมก็ไม่ได้มาตาม นะครับผมพอดีผมติดภารกิจนะท่านผู้ชมนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกแรงใจนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหายายสวยแล้วก็พ่อล้ำด้วยกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยนะครับ นะท่านผู้ชมนะครับผมก็ตรงนี้คือศาลปู่ขาวย่าขาวนะครับผมที่บ้านของพ่อล้ำแล้วก็ยายสวย นะครับผมเป็นผู้ที่สื่อสารนะครับผมกับ วิญญาณนะครับผมที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่มาอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะครับผม เข้ามาแล้วให้โชคนะครับผมที่ตรงนี้เป็นสถานที่ให้โชคให้ลาภ นะครับผมท่านผู้ชมครับใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสาธุเด้อนะครับผมปู่ขาวย่าขาวขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้ FC เพิ่นเด้อมื้อนี้ตามความฝันงวดวันที่16มิถุนายน2568ขอให้แตก3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อปู่ย่าเอ้ย สาธุสาธุ
ว่าถ่ายเสียกันเสียว่ามากก็เอาเลขตัวนี้ละเลยตัวเดียวนี่เลย
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพ่อล้ำหรือว่าอาจารย์ล้ำนะครับท่านผู้ชมที่หลายท่านนะครับผมคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ครับครับ
นะครับผมงวดที่แล้วนะครับผมไม่ได้มาตามโค้งสุดท้าย นะครับพ่อหายตัวเด็กก็เรื่องงวดบ้างหัน
ให้541
641
541 นะครับ มันในช่วงโค้งสุดท้ายเป็นยังไงพ่อ
ก็บอกเขาเจ้าให้ขึ้นเตรียมหนึง
อ๋อ
เป็น542
หน้าที่สองเขาบอกอยู่นี่อยู่แล้วถ้าสิขึ้นเอาบ่ขึ้นบ่
มันก็มี
เราก็ว่าบ่ขึ้นบ่พอนะบ่เอาตัวนี้ละ
อืม
อืม
ก็ขึ้นเตรียมหนึงเนี่ยว่าเขาอยู่
อืมตอนนั้นเข้ามาเป็นเลขเชือกเลยเนาะ
บ้านนี้ งวดนี้มัน เอาต้นขอกบ่ขึ้นบ่ลงเลย
อืมแล้วมี FC ถามว่าแล้วเชือกพอเป็นจังไดครับเชือก
เสียกก็เขาเจ้าท่านได้ส่งมาให้อยู่
โอ้มีเชือกไหมไม่อีกบ่พ่อนี่
มีเสียกใหม่อยู่
อ๋อเป็นเชือกผูกคอคือเก่า
เราเลาะมือพุ่นละ เราเลาะมือเขาว่าสิเอาแล้วก็เลขออกเลยนะ
อ๋อ ครับผม
เอาจังมื้อนี้มื้ออื่นเลขออกนะ
อืมแสดงว่าเอาอยู่ในงวดของงวดนี้แม่นบ่พ่อ
แม่นเอางวดนี้ล่ะ
อ๋อ
<coughs> เราสิโทรบอกดอก
ครับ เดี๋ยวเราค่อยติดตามนะท่านผู้ชมครับสำหรับเลขเชือกผูกคอนะครับมาจากแสพอเนี่ยเชือกตัวนี้
เสียกมาจากพุ่นล่ะโน่นดินแดงพุ่นล่ะ
นนดินแดง อืม
พระเจ้าฝากมา
เหียนแห้งบ่พอ
พระเจ้าผู้หญิงเขาเจ้า นี่พี่กับผัวว่าผูกคอตาย
โอ้เป็นของผู้หญิงตัวนี้
อุ้ย
ประมาณ41ปีน่ะ
ผู้หญิง41ปี ผิดกับครอบครัวว่าติอ๋อ
<coughs> เพิ่นไปกรีดยางที่นอนบ่อิ่มมันเฮ็ดหยังก็บ่จังเขาดอก
อืม
มันผิดกันเนาะเมียก็สิบ่ขี้คร้านลุกบ่คือหยังสิจมให้ผิดกันตัว
ครับ วันนี้เพิ่นก็เลยส่งมาตอนนี้กำลังเดินทางมาอยู่หั่นเถาะ
ส่งมาแล้วรอมือพุ่นล่ะ
ครับผม
เจเพิ่นก็สิ ส่งค่าค่ายมาคือเก่าหั่นตัว
แสดงว่ายังเอาบ่ต้องเอาอยู่ประมาณที่15ติครับซั่น
แม่นๆเอามื้อนั้นล่ะ
ช่วงจักโมงพอ15
เอา ยามใดก็ได้ยามเที่ยงก็ได้ยามเช้าก็ได้แล้วแต่
ยามเช้าแล้วเนาะเพราะว่ากำลังพอดี
แม่น
บรรยากาศดีๆเพราะช่วงนี้หน้าฝนเฮ็ดแห้งหลายมันอันนี้
ก็ไปเอา
ฝนสิตกห่ำ
ต้นกอกก็งวดก่อนมันได้
มาอีกทำไมคะน้อง
อิหยังนะต้นกอก
อย่ามายุ่งเขา
อืม
มันได้5มันได้453บ่
453อันนี้ต้นกอกบ่พ่อ
ต้นกอกก็บอกเขาเจ้าซื้อขึ้นซื้อลงเขาเจ้าก็ถืออยู่ บาดก็เลยไปเอาไม้บาดไปแก้มือ
อืม โอ้ตัวนี้พ่อไปมาแล้วแม่นบ่ครับ
บาดได้เลขงามคักบาด
ก่อนพ่อสิไปพ่อมีความฝันบ่ครับผมก่อนสิไปเอาเลขนำต้นกอก
ก็ต้นกอกต้นมันฝันเกี่ยวประจำนะ ก็เลยไป
อ๋อ พ่อฝันว่าจั่งใดแหน่ครับงวดที่พ่อไปเอามา
ครับ ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หยังอยู่หั่นมันมีโพนพร้อมนะ
อืม
เห็นก็ยังหมู่บ้านนี่ยั่วยายั่วยาอยู่หั่น
ครับ
ก็เลยบ้า เที่ยวนี้ก็สิบ่ตัวหรอกว่าซั่นดอกก็เลยกลับไปใหม่ แนว
อืม
อืม
เที่ยวแรกมันก็ถูกนะ
จ้ะ
ครับผม
เที่ยวสองนี่มันเขาเจ้าก็ถืออยู่ให้ซื้อขึ้นซื้อลงมันบ่ออกตรงนะ
อืม
บัดเที่ยวนี้ก็สิตรงอยู่ดอกเพราะว่ามันเห็นสัตว์นะ
ฝันเห็นผู้เฒ่าพร้อมบ่ติ
มันเห็นสัตว์ เลขก็เลขงามพร้อม
ครับ อืม
เข้า962
เก้า ต้นอีหยังเกาะ
962ต้นกอก
ต้นกอก
ต้นกอก
บักกอกตำบักหุ่งเรานี่บ่พ่อ
กอกตำบักหุ่งล่ะ
มันเป็นอีหยังพ่อคือได้ไปเอาอยู่ต้นกอก
มันมีโพดมันมีผากพร้อม มีกาฝากนะ
มีกาฝาก
นี่โอ้กาฝาก
นั่นล่ะมันก็เลย
อืม
ต้นกอก
มันแม่นนะ
ครับผม
งวดแรกมันก็ถือเต็มๆเลยเนาะ
อืม
งวดสองงวดต้องเอาสองงวดถือเบิดทั้งสองงวด
ครับ
นั่นล่ะ
ฝากต้นกอก
มันอยู่ในป่าสะ
ต้นกอก
โอ
งวดที่สามเนี่ยมาผ่านนี่งวดที่สี่นี่ก็สิถือเลย
้
งวดที่สี่งวดที่สามผ่านเนาะ
มัน ได้96 962 บาทอีกตัวหนึ่งมันมา
อืม
อีกตัวหนึ่งมันได้803
ครับ
นั่นล่ะได้เลขซ้ำนี่ล่ะ
อืม แสดงว่าเขาสองงวดซ้อนงวดสามผาดงวดสี่พ่อมีความมั่นใจว่าสิเข้า
งวดนี้คือที่เขาอยู่เพราะว่า
อืม
มันฝันเห็นโยยายาอยู่หันก็เอาของไปเลี้ยงมันพร้อมนะ
ครับผม
ก็เลยขอพร้อมมา
อืม
อยู่ไสนี่พ่อต้นกอต้นที่พ่อเดินทางไป
อยู่พุ่นละโน่นดินแดง
อ๋อพ่อลงทุนไปเองเลย
นี่ขี่รถคันนี้ไปเอง
อืม
พ่อไปนั่งเอาบ่หรือจั่งใด
ก็ไปนั่งแล้วก็เอาผ้าเฮ็ดเอา
เอาผ้าเฮ็ดเอาแบบเป็นพันกระดาษบ่คือจั่ง
อืม
พันแล้วก็ไปวางไว้ต้นไม้แล้วก็นั่งขออยู่พี่
อ๋อ
ยังก็ไปเปิดเบิ่ง
อืม ครับ
มันก็ออกมา6ตัว
แต่ว่าหกตัวเลย
ครับ
แต่ว่าคู่ใดก็บ่ยัก
มีตัวหยังแหน่ก็พ่อ
มันก็มี962
เก้าสอง
มานี่803เลขงามพร้อม
62 803
นี่ได้บอกเขาเจ้ามีแต่เลขใส่เลยว่าเนาะ งวดนี้เขาเลยล่ะผมว่า
อืม ครับ
เลขมันงาม
คือในหกตัวนี่บ่รู้ว่ามันสิจับคู่ใดบ่หรือจั่งใดแต่ว่ามีอยู่หกตัว
ก็คู่ไผคู่มันล่ะแต่ว่ามันสิออกคู่ใดบ่จัก
จั่งซี้ อืม
อืม
แต่ว่ามั่นใจ2คู่นี่ล่ะเจ้าสิออกคู่ใด
แต่ว่าพ่อก่อนพ่อสิไปพ่อน่ะฝันเห็นผู้เฒ่า
ตอนนี้ผู้เฒ่าเพิ่นมา
ผู้เฒ่าก็มีเก้าแหล้วเนาะ
ซุ่มกันซุ่มหยังอยู่หั่น
เออผู้เฒ่าก็มีเก้าล่ะ
อืม
มาไปอีกก็ได้งวดนี้มันสิ แบบแต่งของบ่ครบนะ
จ้า
มันบ่มีนางรำมีหยังนะ
อ๋อ
แต่งของบ่ครบ
ก็เลยไปวันนี้ก็เลยเอานางรำไปพร้อมมา
เอานางรำไปนำบ่รอบนี้
งวดที่แรกก็นางรำงวดที่สองก็นางรำ
อืม
บัดงวดสามมันบ่มีบัด
เลขเลยบ่เข้าจ้อย
ก็
เลยบ่เข้า
ลุย
โอ้
บัดรอบ
บัดนี้งวดนี้เอาไปฟันเลยบัด
เอาไปฟ้อนอีก
ไปจักคนพ่อนางรำ
เอาไป3คน
เอาสามคน
นางรำไปสามคน
สามคน
อ่อน
โอ้ยมันก็เข้าในหันพอดีซั่น
อืม
เขานั่นบ่ดีเลยทีมันเสียเลยนะฝันดีได้บัด
อืม
มันว่ากินเขาตักกินตักกิน
มานั่งสามคน
ครับผม
มาเว้าสู่ยายสวยฟังยายสวยมัน ฝันว่ากินบ่อิ่มเหมือนจะว่าเราได้เด็กตัวใดบ่จักแล้ว
พ่อเราก็บ่ธรรมดาได้ถูกมีถูกโชคมีโชคมีลาภจนว่า FC
แม่น
ซื้อรถให้
ได้ซื้อรถให้นำพร้อม
แม่นจ้ะ
มีโชคมีลาภถือว่าพ่อเลาให้เลขแม่นเพิ่นเหลือตนว่าติ
วันนี้โตนเนาะว่าเขาโกงว่ามันก็ส่งเงินมาให้ไปซื้อใหม่
อืม
บ่นำซ้ำไปออกรถคันใหม่มาเลขยังมาออกเพื่อนบ้านอีกสี่โตเลย
เลขยังบ่ออกอยู่บ่พ่อ ทะเบียนรถอิหยังก็พ่อ
ออก4ตัวเลย3 7 7 ไอ้1
3771
3771
ออก4 ตัวเลย
ออก 4ตัวเลยเพื่อนบ้านป๊าดที่โธ่
แต่ว่าเลขลาวเลขเพื่อนบ้านออกอิหยังก็17
เอาทะเบียนรถเราไว้นำมาวิ
เลข 2ตัว1 7ป่ะ
17
2 ตัวล่าง
17
37ตอนนั้นเนาะ
อืม
เมื่อก่อนนี่
1737
วันจันทร์นี่มันออก
แม่นจ้ะแม่น
ครับ
837 บาทก็มาออก17ล่าง
อืม ครับ
ออกวัดอยู่หั่น4
อืม
แสดงว่ารถที่คันนี้มาให้โชคอย่าง
ตัว
แสดงว่าเลข
คักเลย
แม่น
รถคันนี้นี่สิมาค้ำมาคูณ
อืมมาค้ำมาคูณให้โชคให้ลาภ
รถคันนั้นขึ้นไปปั๊บ รถคันนั้นขึ้นไปปั๊บมันสิวิ่นหัวตึงๆเลย
อืม
บ่
อืม
มา
พอเชื่อว่ารถคันนั้นมีผีสิงอยู่ในรถ
ก็
แม่นบ่พ่อ
อ๋อให้กำลังใจตลอดครับสวัสดีคุณละคร
วันพระ ไปไหว้พระลงมาก็เห็นหมู่ใหม่หมู่ใหม่หั่น
เออ
อ๋อ
ลูกก็เห็นบัดนี้
อืม
ลูกตื่นขึ้นมาตี 2ตี 3ผู้ใดพอเห็นหยังงัวมับอยู่รถพุ่นนะ
นะโมนั่นบ่พ่อ
อืม
อยู่ในหลังรถน่ะ
น้องนะโมบ่เพิ่นว่า เพิ่นเห็นบ่หรือผู้ใด
เพิ่นเห็นมุมใหม่ใหม่เยอะเพิ่นเห็นเป็น
อยู่ในรถบ่
อยู่ในรถนะคันนั้นล่ะ
โอ
เออ้
บาดพอมาเห็นก็เลยมาจังไดก็เอาไปขึ้นก็เลยขับไปขึ้นเลย
โอ้
เออ
บ่เอา
แสดงว่ามีแนวบ่ดีอยู่ในรถบ่พ่อ
แสดงว่าไปชนคนตายเที่ยก็ตายคนตายนะหั่น
เออ
โอ
เออ้
ตายในรถ
ก็เป็นไปได้เนาะ
นั่นล่ะขึ้นไปนี่มันสิง่วงเลยเด้
ครับผม
รถคันนี้ขึ้นไปนี่มันสิตาแข็งเลยขับมันขึ้นก็บ่ง่วงขับไปจังไดก็บ่ง่วง
อืมทะเบียนเอียนะ
3 37 71
3771เขียนมานำนะ
3771
ทะเบียนรถคันนี้
ทะเบียนรถคันนี้ทะเบียนรถมหาโชคมหาชัยของเราเด้อนี่
ก็เพื่อเนาะ
แม่นครับ
ว่าล่ะ ก็บ่แต่เว้าสู่เพิ่นฟังบัดนี้เพิ่นก็
ราคาเป็น
โอนเงินไปเอาใหม่เลยซื้อใหม่เลยหั่นล่ะก็บอกราคาเพิ่นเนาะ
อืม
ว่า 30,000 กว่าบาทว่าซั่นล่ะมันก็ 35,000
ครับ พ่อได้ครับพายายไปหาหมอ
บาทก็พอได้ขายหาหมอ
พาไปเที่ยวไปไหว้พระทำบุญแน่เนาะ
แม่นๆๆมันก็ขี่ดีมันโอ้ยดีกว่าเก่าหลาย
อืม อืม
นั่นมันดังแฮงซ้ำอันนี้มันบ่ดัง
อืม
มันเงียบ
ครับ อันนี้เด้อครับผมตัวเลขขอ
กับผู้เฒ่าก็ขี่ซ้ำนี่ล่ะ
งพ่อนะครับผมเดี๋ยวส่วนความฝันของยายสวยเดี๋ยวจะถามต่อไปเลย
นี่ล่ะเลขของยายสวยแล้วฝันดีแล้วต่างหากดอกอันนี้มัน
จ้ะ
ครับ
ต้นกอก
เลขต้นกอก
ต้น
นางรำฟ้อน3คน
อืมเขา03พอดีเลย
อืม
เนาะมาของจองกันเลยเนาะ
โอ้สิเว้าคือสิเว้าถูกติว่า
<laughs>
803นี่โอ้มักคักเลย
แม่นบ่พ่อ
ครับ อืม
803นี่เข้าเลยล่ะ
ครับ803นะครับผม
แม่น
แล้วก็962 962นี่คือเลขตอนทำพิธีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
962กับ803
นี่แหละมักทั้งสองคู่แต่ว่ามักแฮงมันคู่นี่นะ
อืม มักแห้งคือ803
จ้ะ
803นี่มักแฮง
ครับผม
อันนี้ก็มักอยู่บ่ปานใด
อืม
เพราะมันเลขเก่าก็บ่ฮู้จักกันละมั้งซ้ำเลขเก่าตัวนี้6996
ครับผม
อืม
อืม
คันออกตัวเก่าก็โดนเลยติ
สวัสดีทุกคนครับ อืม
ตัวนี้พ่อไปเอาได้จักมื้อแล้วก็พ่อ ต้นกอกนี่
<coughs> เอามาใน2มื้อนี้3มื้อนี้
โอ
โอ้สามมือพอ้ดีเลยกำลังขังเลยมือนี่
3 มื้อแล้ว
ใน3มื้อนี้
วันที่3
ก็ไปเอามาแล้วก็มาพาแม่ไปโรงพยาบาล
อืม
พาไปวัน
อืม ครับ
ได้ยินว่าได้โชค
ไปเอาตอนวันอังคาร
เขาอังคาร
เออ
วันอังคาร
แม่ก็หมานนำเนาะ
ถาม
เออแม่ก็หมานอยู่เด้เนาะแม่หมานบ่ ไปเอารถมาแล้วหมานเลยแม่นบ่นี่
อืม
เออ
วัน FC ถือน้ำลายอยู่บ่พ่อเขาโทรมาถามว่าทะเบียนรถทะเบียนหยัง
นี่ล่ะ เขา โทรมาถามก็แซวๆอยู่เขาเจ้าถือหลายดอกถือน้ำเตานั่นที่หลาย
อืม
บางอย่างชื่อข้านที่มาทายแล้วทายอีก
อื
จ้ะ
ม
ถือน้ำมันยังข้านที่เรามักเหล็กแล้ว
<laughs>
แซวๆเลยที
3771
ลางคน
นะครับผมสวัสดีครับคุณอยู่ค้ากลาง
ครับนั่นละ
บ่แน่เดะเลขทะเบียนรถของพ่ออาจจะออกอีกงวดนี้ก็บ่แน่
มีเท่านี้ละ
เ
บ่เนี่ย
อืม
ป็นเลข
แม่นอยู่
รัฐบาล
แม่นครับผม
ค่ะแต่ว่าของ
ก็บ่แน่นอนเด้
รัฐบาลไทย
เพื่อนบ้านน่ะ4ตัวน่ะออกไปแล้ว
มันออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เออ
ออกแล้วออกอีกได้ครับผม
อา
แม่นแม่น
อืม
มันก็งามพร้อมเนาะ
จ้ะ
แม่นครับผม
ในว่าผมก็บ่แน่นอนคือว่าน่ะ
ครับ
เลขธูปก็มีด้วยล่ะ
อืม
เลขธูป203
203อีก
โอ้ประมาณ204ลืม
204เลขถูก
เลขถูกอีนโมมัน
ที่
เดี๋ยว
เก็บได้ก็เลยไปจุด
จังแต่ถามเรามันหลายอัน
ครับ ตัวนี้เป็นตัวเลขของพ่อล้ำนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเบอร์นิกสิเอาฝันยายสวยใช้น้ำไปเลยนะ
ครับ ครับครับ จัง ยายสวย
จ้า
ครับ
ครับผมถือว่ามีโอกาสได้มาสอบถามเพราะว่าสองคนนี้เพิ่นสิฝัน
ถ้าแม่น
จ้า
บ่ค่อยคือกันปานใดเด้เพิ่น
คันเสียกมันได้คือกันนี่โอ้ย
เพราะว่านี่อันนี้
ใส่เลย
อืม
ของแม่มาเบิ่งเอา
ครับผม
เท่านั้นนะครับ
เอง
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมคุณแม่คุณพ่อเฮาครับ
ลาครับ
สวัสดีครับแม่
อืมสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีโอ้คือดูอ้วนคือก็ใช่ไหม
มื้อนี้คุณแม่
ว้าย
เนาะ
แจ่มใสแห้งได้สดใสมากๆ
หลังจากที่หลายคนนะครับผมเคยติดตามผมตลอดนะครับผมว่า
นี่เห็นว่าหลายคนหน้าแม่เปลี่ยนเลยเห็นบ่
ยายสวยป่วยเป็น
อืม
มะเร็งเนาะ
อืม
ถือว่าเป็นมะเร็งเต้านมเนาะว่าหั่นเนาะ
แม่น
ครับผมกับอาการแม่ว่าหั่นกับแม่ก็ว่า
จ้า
ว้ายมันสิ
สิบ่ยั่งนะแม่เนาะ
สุดอย่างคัก
มันสิเศร้าแล้ว
ซ้ำ บ้าจดแม่แต่บอกว่าผมว่าอิหยังก่อสิอิหยังก่อสิไปซ้ำสังล่าไปเอาล่น
แม่ เออแม่สิบ่ได้อยู่โดนเด้อ
บ่ได้อยู่โดนเด้อว่าซั่นอ๋อ
เออ มันก็บอกอยู่เนาะ
คนบ่ถึงขาดเพิ่น บ่ให้ไปดอกมันถึงเวลา
สวัสดีครับผม
เอ้าก็บ่ฮู้แหละเนาะ
เพื่อนพี่หวาน
ซ้ำตายแล้วเกิดใหม่ก็ว่าได้เอ้า
อ๋อ ครับผมครับสวัสดีครับพี่หวานนะครับผมพี่หวานนะครับ
เนาะ
ฝันปึ๊บก็ฝันว่าตัดผมลุกมาตัดอีหลี
เออ
อ๋อ
คิดเบิ่งซะนี่ก็จบ
เออแม่
มีซีแมนแท้
แสดงว่าฟาดออกไปแนวใดบ่ดีก็ฟาดออกไปเบิดแล้วเนาะ
แม่น ฝันว่าเจ้าของได้ตัดผมมันนี่ตื่นเช้ามามานั่งตัดปุ๊บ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 นี่ตัด
ตัดอีหลี
อืม
เองเลย เท่านี้ก็บ่ถามเสยตัดเสยแล้วจังเว้า
<laughs>
แต่อันมื้อนี้มื้อเราไปพุ่นเนาะ
อืม
มันก็ฝันอยู่ฝันเห็น
อืม
ครับผมพี่หวานครับ
ผู้ชาย สูงบักใหญ่สีดำอุ้ยสูงใหญ่ฝัน
อยู่ไสก็แม่ โอ้ฝัน
อืม
ฝัน
อืม
ฝันว่าอันไปเอาเด้อไปเอาเด้อเพิ่นว่าไปเอาเด้อนางเพิ่นว่า
เออ
อืม
ก็ไปน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
ไปกับพ่อ
ครับผม
เออไปน้ำกันนั่นล่ะก็เลยไปถ่ายรูปมานั่น
อืม
งวดว่าหันแม่ไปแม่บ่ได้เขางวดนี้แม่ไปแม่ไปรูปเลย
อืม ครับ อืม
ขนลุกมาบๆเลยนะ
ครับเพิ่นต้องเลยบ่แม่ไปฮอดเพิ่นต้องเลยบ่
ฮะ เออมันว่าสิมาอยู่นำแล้วก็มานำอยู่
อืม
แล้วสิมาขออยู่นำนี่ในศาลนี่
บ่
คนดำก็เลยเอิ้นแล้วว่าปู่ดำ
ปู่ดำ
เราสิมาอยู่นำเอออยู่ก็อยู่ติเนาะ
อ๋อ
อืม
เอออยู่ก็อยู่เดี๋ยวบ่ได้ห้าม
ครับ
อืม
เอาเสียคือกันนี่ทุ่มเลย
ตัวนี้เป็นความฝันบ่แม่
ฮะ
เพราะกันในเสียงมาเอาคือกันทุ่มเลยล่ะ
เออ
อืม
บานี้ก็โอ้ยฝันแล้วฝันบอกเลขได้เมื่อนั้น แล้วบอกเลขอยู่แต่ก็บ่เว้าแต่เท่านี้ลงก่อนเดี๋ยวลงแล้วสิได้ตัวใดแล้วมันสิคือกันว่าบ่หันเว้านะ
อืม ครับ อืม
ให้แล้วลงแล้วจังเว้าเลขนั่น
อืม
จ้า
เออ
ครับผม
ความฝันก็เลยแม่ก็เลยว่าเฮ้ยจะไปเบิ่งเองดอก
อืม
คันว่าความฝันนี่เป็นจริงมันก็เห็นคือกัน
อืม
จ้า
อืม
ไปเห็นอีหลีอยู่ในต้นกอกนั่นเนี่ยได้ถ่ายมานั่น
บ่
อื
เห็นเป็นตัวใดก็แม่
ม
เออ
ตัวขาวคนนั่นละ
นี่ตัวขาวๆนี่เป็นตัวใดเนาะแต่เขาแนมบ่ชัดเด้
เบิ่งสิบอกคันเบิ่งบ่เป็น
ครับ
นึกเบิ่งบ่ออก
เฮ้
โอ้แม่ถ่ายรูปมาเลยบ่
เอ้า
ตัวเลขเพิ่นโผล่ขึ้นให้เห็นเลย
นี่ นี่
ส่องในกล่อง
บ่เห็นทั้งสองแล้วกล่องก็บ่เห็น
มี 4 5 6 กันเลข
4 5 6
เออ4 5 6กันมันเลข6ตัวเนาะ 714 6ตัว
ครับผม
714
เลยนี่อยู่ในนี่นี่6ตัวเลย
714 มันก็บ่ตรงกับเลขทะเบียนเนาะ
อ๋อ
เฮ้
71เนาะ
อืม
มันก็ตรงอยู่เลขทะเบียนรถนำอีกอยู่
เลขทะเบียนรถ
จ้าแม่นแม่น
นี่แม่เห็นซ้ำนี่ล่ะ
ตรงกับเลขทะเบียนรถ อืม
ความฝันแล้วก็ว่าอยู่ในต้นกอกแล้วลูกเอ้ยเลขนั่นไปเอาเลย
เออเป็นผู้ชายตัวดำ
ผู้ชายตัวดำมันก็มานำอยู่
อืม
มานำอยู่ได้ล่ะ
อืม
บ่
อืม
มือใดเท่ามือนั่น อันนี้จนสั่นหมดเนาะ
อืม
จนสั่นหมดเด้
อ๋อ
แต่เมื่อวานไปหาหมอ มือวันที่10นี่แหละนั่นล่ะนั่งอยู่นี่ละนี่ละปูนั่งอยู่นี่ละ
ครับ อืม
จุดอยู่นี่มือวันพระนั่น
ครับ
สั่นยุงสิ
อืม
เฮ้ยสั่นแล้วก็หัวกันนักปวดว่าสั่น
บ่
อืม
นั่นว่าโอ้ยเราสิมาอยู่น้ำ
โอ้แล้วอย่ามาอยู่ศาลแล้วอย่ามาอยู่ศาลนี่แม่นบ่
อ้าวอยู่ก็อยู่ที่ปูบ่ได้ห้ามเลยล่ะ สิมาอยู่ซอยให้อีละมีอยู่มีกินในหมดก่อนเวลาบ่ตายง่ายดอกเพิ่นว่า
โอ
อืม
กันบ่ตายก็ดีขน้อยสิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานจักเก้าวัดวะ
้ ครับ
อืม
นี่เห็นบ่เลขมันก็งามบ่เด้ล่ะ
คือ เออสี่ห้า
มันบ่ได้บ่งามนี่
เออมันก็เห็นผู้ใดเห็นเห็นได้อันมีคนเห็นไหมคะนี่
นี่ เบิ่งเด้อความสูงมันนี่ล่ะเบิ่งอั่นความสูงก็3เมตรพุ่นจากดินไปมันถ่ายได้จัง
เดี๋ยวก็กล่อง
อืม
ใดเอา
เออ
มันบ่แม่นต่ำๆเด้นี่มันก็อยู่ในหกน้ำมันก็มีโพนปวกอยู่ทางล่างน้ำ
อืม ครับ
มันเป็นภาษาเนาะ
อืม
แต่อีนี่ก็เข้าไปก็ไปเก็บเอาได้ทูบอันนี้
เออ
อืม
เก็บได้ทูบอันนึงก็ไปแคะบัดนี้แม่
น้ำโมหน่อย
เออ
แม่อะไรเนี่ยเพิ่นว่า
อืม โอ้
นั่นอีตัวน้อยนั่นก็เลย
แม่แม่ก็เลยมาจุดแม่นบ่
จุดอยู่จุดมันก็ได้204เลขทูบนั่น
204
204
เลขทูบเพิ่น
อืมเขียนนำกันละ
แต่ว่าเลขพอเพิ่นลงมันก็งามอยู่
อืม
แต่นี่ก็ หมดแล้วล่ะ
แต่ว่าตอนนั้นแม่เห็นเป็นตัวใดก่อนแม่
แม่เห็น456 กับ
แม่ลองถือแม่ลอง
4 5
714
ถือดีมันสิลองซูมเออนี่นิ่งๆเด้อ นิ่งๆนะครับนิ่งๆชัดบ่โอ้
ว่าเขางวดนี้เลยล่ะเพราะว่า อันนี้แล้วเนาะฝันมากินเขาก็บ่อิ่มจักเทื่อ
ใครเห็นก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมใครเห็นก็คอมเมนต์เลย
4 5 6อ่ะ
แม่เปิดไมค์ได้แม่มันดับอีกเหรอ
แม่เปิด ไมค์เบิ่งมันดับ
ให้ว่าห้วย เขาอีหยังกินบ่หูอิ่มหือ
4 5 6เออชัดอยู่นี่
ชัดบ่
ตัวนี้ชัดอยู่
อ่ะชัดบ่
แม่ถึงดึงออกไปอีกดึงไปหาแม่อีก
แม่ดึงไปหาแม่อีกไปดึงไปหาแม่อีก
เออกล้องผมเดี๋ยวมันสิซูมเอานี่แหละโอ้ชัดเจน
เอาเบิ่งให้ชัด
4 5 6
456
เออ
เลขอีหยังคือมาเห็นอยู่ในต้นไม้จังซี่หือ
มันที่เหรอ
ความสูงก็ประมาณพุ่น
ฮะ
3เมตรขึ้นพุ่น
อืม
บ่หนาเลยนะ
เอามันดับแล้วแม่
ดับแล้วแม่
บ่เป็นหยังครับ
ดับแล้วบ่
แสดงว่าเพิ่นอยากให้เห็นตัวเลขเด้นี่ เพิ่นจะโผล่ให้เห็น
น่ะ โอ้ยเบิ่งน่ะขนลุกน่ะเห็นบ่นั่นนั่นนั่นเห็นบ่พุ่น้น่ะพุ่นน่ะ
โอ
เออ
ครับ
ไอ้เบิ่งปั๊บน่ะนั่น
โอ
<laughs> ขนลุกเลยนะ
้ อาการของคนขนลุกนี่แสดงว่าเพิ่นมาตองหรือว่านู่นนั่นนี่เด้อครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
เออ
เพิ่นนำมาบ่มีความรู้สึกว่าเพิ่นนำแม่นบ่
อีตัวสั่นดอดๆเลยเห็นบ่ ขนลุกจนสั่น
อืม
ขนลุกจังว่าสิจับเลขตัวนี้ปั๊บก็ขนลุกเลยจังว่ามันเป็นอีหยัง
เออ
อืม
เออ
เฮ้ยเอนะก่อยก็ใจให้ข่อยว่าห้วยเฒ่า ตั้งแต่ข่อยมาแต่พูนกันข่อยเว้าเลขนี่ปั๊บข่อยขนลุกเลยมันเป็นอีหยัง
อืม
มันถูกหรือมันบ่ถูกหึ
ถือแล้วถ้าซั่นเพิ่นมาเนาะ
ตัวท้ายน่ะคือหยังแม่แต่ว่า456น่ะมันชัดอยู่เดะ
บ่อันเลข7นี่โตดำๆนั่น แต่ว่าคันว่าเอาเลข7ก็มันก็คือศูนย์มันก็คือศูนย์ก็ได้จุดๆนั่น
เป็นเลข4 อืม
014คือเก่า จุดๆนั่น
014เออ0
สวัสดีคุณ
คัน แล้วแต่ตาคนเนาะ
014
นิพนธ์นะครับ
แต่แม่ว่าแนมเป็นเลข7ดำๆนั่น
แม่น่ะเห็นเป็นเลข7อืม
แชร์ให้ด้วยนะครับพี่หวาน
หรือเบิ่งนั่น ว่า
แชร์ด้วยนะครับ
มันสิซ้ำนี่ก็ยังขนลุกอยู่สิเนาะ
คนลูกอยู่สาบันเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
คนลูกอยู่สาบันเลยตัวนี้อยู่สาเมียนเลย
เฮ้ย
เออแสดงเพิ่นมาแล้วเนาะ
บ่หยัง มันเป็นอีหยังยังว่าขนลุกตลอดเลยเลขตัวนี้นี่
อืม
มันเป็นอีหยังหือ
เหลือเสือเนาะเป็นเลขเลย
เงือดไหล แต่ลางคนปกติเราก็พาไปอยู่แต่คนไปหลายแม่ก็บ่เข้า แม่ก็ไปนั่งอยู่ในรถแต่ว่าสุดนี่ล่ะแม่ลงปึ๊บแม่ตรงไปเลย
อืม ย่างไปเลยติ
ตรงไปลูบต้นเลย
อืม
อืม
ขนลุกปวดห่วย
อืม
เหมือนเพิ่นอยากให้แม่ย่างไปเด้นี่
บ่ฮู้แล้วถามเท่าเนียนเบิ่งที่ไปบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ
อืม
อืม
ตรงๆเลยเนี่ย ผ่านหัวลงหันละ
นี่แม่ถือเบิ่ง
นี่ล่ะ
นี่คือผู้ชาย
เลข
ร่างดำ
ร่างดำสูงไง
มาฝันเข้าฝันแม่บอกว่าให้ไปเด้อแม่นบ่
ประมาณ 8 ศอก
อืม
ไปเด้อไปเด้อไปเอาอยู่ใต้ต้นนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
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 พอเขียนอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าพอสิไปอยู่นำโอ้ยมาติล่ะ
อืม
มันก็มานำอีหลีตัวมันขนลุกปวดเลย
อืม
เพิ่นสั่งแม่ว่าให้พยายามตั้งสมาธิเอาเด้อลูกเอ้ย
อืม
มันสิมาคือเก่านั่นล่ะ
เพิ่นสิมาช่วย
ซอยคือเก่านั่นล่ะละว่าแต่ว่าพยายามทำบุญ
อืม
เฮาก็สิแล่นทำบุญเก้าวัดเนาะบนไว้แล้วเนาะ
แต่ว่าตอนนี้หน้าตาแม่สดใสแรง
เออ
ฮะ
เออส่ำตายแล้วเกิดใหม่เลยล่ะ
ยังอ้วนขึ้น
เนาะพ่อเนาะ
<laughs> ห้วย
เออว่าหั้นเลา
เมื่อนั้น40 กว่านี่มันสิ 60แล้ว
ดำเดะ ว่าหั้นเลาดำ
ว่า
ว่าหั้นแม่ดำ
มันเหลือ 3 กิโลก็60 แล้วดิ
ดำแล้วก็จ่อย
อืมเอาดิ
เจ้าน่ะหมอว่าตายตายตาย <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้ เฮ้ย
นะท่านผู้ชมครับดูนะครับผมดูแล้วแคบเลยนะครับ
มันสิเศร้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
เออก็ดีใจนำแม่ดีใจนำแม่
ยินดีนะแม่ได้อแล้วก็ขอให้มันหายขาดไปได้อย่างมัน
หายขาดเดะอย่ามา
จ้ะ
มาใหม่
ตั๋วกันเดะ
แม่น
อย่ามาตัวกันเลย
อืม
ตัวกันแล้วแต่โชคชะตาแล้วเนาะบ้านนี้
<chuckles>
<laughs>
ว่าหั้นจนสิได้สั่งลากันเนาะ
ยังว่าโอ้ยมาบ่ได้แม่ก็ว่าบ่ยั่งดอกว่าซั่น
เออ
แต่ว่าสุดนี่
เออบ่ยังดอกแม่บ่ได้อยู่ดอก
แม่ก็สิเริ่มลงเลขนำเลยได้พ่อก็ลงแม่ก็ลง
อืมครับผม
แม่ก็มีความเริ่มฝันแล้วเนาะหลังจากที่
แม่น
เป็น
สุขภาพแข็งแรงแล้ว
แต่เฮา
ขอให้เป็นเลขสองพลัง
ต้องให้สุขภาพมันแข็งแรงมีแฮงมีกำลังก่อน
จ้ะ
อืม
เพราะว่าสมาธิเพราะว่าเฮาลงเลขมันบ่แม่นว่าลงแบบ ธรรมดาเด้
อืม
ยามอันของเฮาแนมบ่เห็นปืดมานี่มันยาก
อืม
ใช้จิตเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
ลางคนว่าโอ้ยลงเลขสบายลองโลด
อืม
คันบ่มีอันนี้ป้องกันให้แล้วเลย
ครับผม
หมอลำก็คือกัน
อืม
อืม
มันมีคือกันแม่ก็เคยเล่นหมอลำมาก่อน
อืม
เป็นสาวนั่นเว้ย
<chuckles>
เป็นหอดนางเอกพุ่น
โดย <laughs>
เออ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ยังเสียงดีคือเก่าอยู่แต่ว่ามันเฒ่าแค่นั้นล่ะ
จ้ะ
เออ
ร้องเพลงไอ้เฒ่านี่ฟังมานะป๊าดโธ่เสียงเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยเพิ่นว่า <laughs>
<laughs> คักคักคัก
แต่ว่ามันเฒ่าเนาะงั้นบ่เฒ่านี่โอ้ย
ตามกาลเวลาเนาะแม่เนาะ
ก็ขอให้เลขสองพลังนี่ขอให้เขา
จ้ะ
แม่นขอให้เข้า
เนาะขอให้เขานะครับผม
จ้ะขอให้เขาเด้อปู่เอ้ย
ให้ FC เฮาได้มีโชคมีลาภนะครับผม
ก็สิมาซอยลูกซอยหลานอีหลีเนาะ
สิได้ซอยลูกซอยหลาน
เออ
เออ
ซื้อยากินอันนี้มันกินยาต้มเนี่ยมันเศร้าไว้
อืม
อืม
แต่ว่ายาหมอบ่ทันได้กินเพิ่งจะไปหามาเมื่อวานเอง
อืม
ของหมอก็ดีตัวนี้ก็แต่เราก็สมุนไพรแบบโบราณเนาะ
กินแต่ยาต้ม แม่น
อืม
ครับ หายวันหายคืนหายขาด
นี่มัน
มีแต่โชคแต่ลาภต่อไปนี้ก็นั่งเอาเลขให้เขาตัวบัด
แม่น ห้วยเขาเจ้าพาไปนางใสก็ไปหมดนั่นแหละแห่งต้นตะเคียนแห่งคักตัวบานี่
<laughs> อ๋อ
ที่รอคอยทั่วโลกทั่วประเทศ
แม่นครับผมครับให้กำลังใจยายสวยนะครับผมท่านผู้ชม
มีแต่ไปตัวบานี่รถก็มีเจ้าของแหละเปิดไปเลยแหละบ่ได้หัวซ่านี่ล่ะ
นะครับผมให้กำลังใจยายสวยนะครับแล้วก็ FC ทุกท่านขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมแนวทางโค้งสุดท้าย
<laughs> บ่อยากแบ่งปันเขาเจ้าว่าเขามีอยู่มีกินแน่
งวดนี้นะครับผมขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะครับผมครับผม
แม่นแม่
อันลังคนแล้วบ่มีน่ะ
จ้า
อืม
ยังเฮาเนี่ยมีกินแล้วก็ดี
จ้า
อืม
สะพานบุญไปพร้อมมันจังสิ
จ้า
แม่ครับ
ดีคนเฮานั่น
ครับ
มันอยู่ในสะพานบุญเฮาเด้
<laughs> โอ้พี่หวานแก
ก็อีหลาเบิ่งช่วงที่ตกรถนั่นลางคนมันย่างบ่ได้เด้
จ้า
เพราะว่ามันหักหมดกระดูกเนาะมันนี่ดามเหล็กหมดก็ยังย่างได้เสยอยู่
อืม อืม ครับอยากฟังเสียงเรา
อืม
เพราะว่าอยู่ในความบุญ
<laughs> พี่หวานวะ
จ้า
อยู่ในความอันทำบุญนี่แหละ
อืม อ่ะเดี๋ยวท้ายนี่ก็ขอให้
นี่แหละล่ะ ไป
FC โชคดีเนาะครับเนาะ
โชคดีสาธุขอให้มันหมานทุกคันอย่าให้ผิดพลาดเด้อ
นะครับผมขอบคุณแม่สวยครับผมคร บ ครับผม วิเก็บไว้ไหม
เนาะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็เป็นความฝันนะครับผมถือว่าฝันสองพลังนะครับผม
บ่อยู่เด้อว่ะกินข้าวก็บ่อิ่มแล้ว
สองตายายฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมนะครับผมงวดนี้ขอให้เข้าเป็นงวดที่4นะครับ2งวดหลุด3งวดเอ้ย2งวดเข้า2งวด3หลุดงวด4ขอให้เข้าอีกนะครับผมเลขฝันสองตายายนะครับผมหยอกๆพี่หวานว่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมเด้อนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ผมอาจจะอ่านไม่ทุกคอมเมนต์นะครับผมก็ต้องกราบขออภัย FC ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับผม